ช่วงเปิดสมองจุดประกายแห่งความคิด
เริ่มต้นรายการกันด้วยการอัปเดตของ In Trend ประจำสัปดาห์ ดูจากรูปลักษณ์ของเราแล้ว ต้องเอาของฮาโลวีนมาอัปเดตแน่นอน เพราะฉะนั้นอุปกรณ์ที่จะอัปเดตเนี่ยของชาว iTeen เนี่ยก็ต้องเป็นของที่แบบว่าอ้วนๆใหญ่ๆ
ฮะ
บึ้มๆ
ทำไมอ่ะ
ทำไมอะครับ
กิ๊บกิ๊บเก๋ๆเอาไว้แอบถ่ายรูป เริ่มจากอันนี้ก่อนเลยนะคะฮาโลวีนทั้งทีนี่ไม่ได้ขึ้นเวทีมวยที่ไหนนะคะ
ครับ
ค่ะ
เห็นสีแบบนี้มารู้เลยว่าต่อยผีแน่นอนนะคะ
อืม
แล้วก็มีแอปเขียนว่า Halloween Party อ่ะอันนี้เป็น่แอปเก๋ๆเช่นเวลาถ่ายรูปหนึ่งสองสามแอปอ่าอะไรอย่างงี้ทั่วไป
ใช เป็นตัวของตัวเองก็ได้เลยอ่ะอุ้มบอกไม่
เป็นตัว
ครับ
ต้องแอปอะไร
อันนี้นะหรืออยากจะเป็นดาบลม
เฮ้ย เอาไว้ฟาดกันนะครับ
โปเยโปเยมาเลยเราจะฟาดกันให้แหลกหลอนงี้
ไม่ใช่ โปเยโปเยโกว่า
หรือว่าอยากจะเป็นแบบว่ามุมผีร็อก
แดงแต่แดงแต่
เป็นผีร็อก
ผีร็อกแอนด์โร
แดงแดงแดง
เอาเลือดมา
โอ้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 
นี่ก็คือของไอเดียที่มีไอเดียให้ทุกคนเนี่ยสามารถมาอินสตาแกรมแอป เฟซบุ๊ก
ก็คืออัปโหลดต่างๆนานา
ถูก
ให้เพื่อนๆได้รู้ว่าเรากำลัง in trend อยู่
ถูก
ครับ
อ่า
อินอินเทรนด์มากไหม
ที่สุด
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 very very
แต่เสียงเนี่ยขอไม่อินเทรนด์ไม่งั้นชั่วโมงนี้จะคุยกันไม่รู้เรื่อง
ใช
ใช่ครับ
่
นะคะ
วันนี้นะคะเรามี accessory ต่างๆมาให้กับเพื่อนๆที่อยากจะแต่งตัวแฟนซีไปเที่ยวงานฮาโลวีน
ใช่ครับ
ถูก
ที่สำคัญนะคะตอนนี้ค่ะ บี เทน เขามีกิจกรรมค่ะนั่นก็คือ บี เทน Halloween Graveyard Spooky Party อ่า
โอ้ โยมากเลย
เรียกได้ว่าปลุกความสนุกขึ้นมาจากทุกหลุมว้าว
ต้องผีตรึมแน่นอน
ใช่หลังจากนั้นนะคะใครที่อยากจะมาสนุกกับงานปาร์ตี้สุดสยองแล้วก็เซ็กซี่เร่าร้อนในค่ำคืนแห่งวันฮาโลวีนนะคะมาดูกันได้นะคะ prop ต่างๆนานาเรามีให้เลือกกันเยอะมากเลยค่ะเพราะว่าในงานนี้นะคะก็จะมี
ถูก
prop ต่างๆนานาอย่างเงี้ยค่ะจะเป็นแบบเออวิกก็ได้หรือว่าจะเป็นที่
ครับ
ถูก
คาดผมหรือจะเป็นหมวกแบบนี้ก็ได้หรือจะเป็นเสื้อผ้าก็ได้กระเป๋าก็ได้ภายในงานนี้นะคะก็จะมีการ
อืม นี่
body paint
โอ
ว้าว
้
นอกจากนั้นนะคะก็ยังมี Halloween Makeover นั่นเอง
โอ
คืออยากจะแต่งหน้าให้ดูเป็นผีดูแบบไอ้
้ อ๋อ
พี่อุ้มแต่งเหมือนเนาะว่าไหมครับ
เออพี่อุ้มก็เหมือนนะ
พี่ไม่ได้ทำอะไรเลยนี่เอง
เอาเหรอ โทษทีโทษทีพี่
ปรับสีนิดหน่อยถ้าใครอยากจะไปร่วมสนุกกับกิจกรรมฮาโลวีนแบบเต็มรูปแบบอย่างนี้นะคะเชิญได้เลยที่งาน
ค่ะ
ครับ
บี เท็น Halloween Graveyard Spooky Party ที่ห้าง The Emporium Fashion Hall ชั้น สอง ค่ะตั้งแต่วันนี้ไปจนถึงวันที่
ครับ
สามสิบเอ็ด ตุลาคมไฮไลท์อยู่ที่วันที่ สามสิบเอ็ด ตุลาคม
ถูก
ครับ
ไปชมกันค่ะ บี เท็น Halloween Flash Mob ใครที่ดูรายการอยู่นะคะเนี่ยจะได้ prop แบบนี้เพื่อที่ไปแต่งตัวรับวันฮาโลวีนนะคะไปได้เลยค่ะที่ บี เท็น ที่มอทุกสาขา The Emporium Paragon รวมไปถึง Fashion Hall ที่ The Emporium ด้วยค่ะ
ใช่แล้ว
ใช่ครับขอบคุณของทั้งหมดที่นำอัปเดตนะครับจาก B-Trend ด้วยละกันครับ ต่อจาก iTeen Activity กันไปแล้ว ก็ถึงเวลาที่เราจะไปพบกับหนุ่มแนวๆที่หล่อบาดใจสาวๆ กับโซคูสคูแนวกันเลยดีกว่าครับ
ไปชมกันเลย
ไปดูกันเลยครับ
So Cool School แนววันนี้เรามาตามหาหนุ่มหล่อหนุ่มป๊อปกันที่สถาบันกวดวิชาดาวองที่ที่วัยรุ่นมาเรียนเพื่อเตรียมสอบวิชาภาษาไทยและสังคมกันครับ ว่าแต่หนุ่มป๊อปของเราที่นี่จะเป็นใคร ไปตามหากันเลยครับ
คนหล่อของดาวองก็น่าจะเป็นหนุ่มป๊อปดาวองที่ก็
พี่เบนซ์อะ
ก็พี่พี่เบนอะไรที่แหละ
อัธยาศัยดีเป็นคนยิ้มเก่งร้องเพลงเพราะประมาณเนี้ยตามผมไปดูในดาวองก็ได้เลยครับ
สวัสดีครับ ผมสุภกิจอมรทิติพงศ์ชื่อเล่นชื่อเบนซ์ครับ ตอนนี้เรียนอยู่ที่โรงเรียนมัธยมวัดนายโรงครับ ไม่รู้มาก่อนเลยครับ ก็รู้สึกดีใจที่เป็นหนุ่มป๊อปครับ ผมก็คิดว่าเสน่ห์ของผมคงอยู่ที่รอยยิ้มครับ ก็สำหรับความสามารถพิเศษของผมก็น่าจะเป็นการร้องเพลงเล่นอูคูเลเล่เล่นกีตาร์ครับ และยังเป่าคลาริเนตได้ด้วยครับ ฉันไม่ใช่ผู้วิเศษ ที่จะเสกประสาทงามให้เธอ ก่อนอื่นผมต้องขอขอบคุณสำหรับทุกคนที่คิดว่าผมเป็นหนุ่มป๊อปผมก็รู้สึกดีมากที่ทุกคนชื่นชอบครับ
และนี่ก็คือหนุ่ม So Cool School แนวของเราในสัปดาห์นี้ครับ
ส่วนช่วงหน้าไอเซิร์ชมีเรื่องอะไรบ้างครับพี่บีพี่อุ้มแต่ผมขอบอกไว้ก่อนนะขอให้มันเข้ากับบรรยากาศหน่อยแล้วกันนะครับ
เข้ากับบรรยากาศวันแห่งความรักเลยทันที
เอ้ยฮาโลวีน
วันฮาโลวีน
โอโอเคฮาโลวีนเราก็เลยไป search เรื่องราวของเกาะลึกลับตุ๊กตาผีเป็นเกาะตุ๊กตาผีจริงๆที่ลือกันทั่วโลกไม่ว่าใครจะอวดผีหรือล่าท้าอย่างไรก็ยังไม่เคยไปสัมผัสเพราะมันน่ากลัวมากที่ประเทศเม็กซิโก
ว้าวอยากดูมากผมชอบหนังแนวนี้อยู่แล้วครับพี่
เอามาแต่รูปภาพนิ่ง
รูปภาพไม่ได้มันต้องมีวิดีโอ
ภาพนิ่งภาพนิ่งแบบตึ๊กตึ๊กตึ๊กอย่างนี้ได้ไหม
คืออะไร
ไม่ได้ครับ
ไม่ใช่พี่บีมโหบิ้วมายาวขนาดนี้น่ากลัวขนาดนี้เอามาเป็น
ฮะ
เออ
ภาพนิ่งเหรอ
มีแต่ภาพนิ่งเพราะว่าวิดีโอโหลดนานไม่ได้โหลดมาจากบ้าน
เอางี้ดีกว่าเดี๋ยวผมโหลดให้พี่จำเว็บได้ใช่ไหมครับ
นานมากเลยวิดีโอนานโหลด
ไม่เป็นไรไม่เป็นไรทีมงานครับผมขอโน้ตบุ๊กหน่อยแล้วกันนะครับเดี๋ยวผมโหลดวิดีโอให้ทุกคนได้ดูครับ
โหลดได้เลย
โหลดได้เลยครับ
โอเค
งั้นหน้าที่โหลดเป็นของโตน
งั้นเดี๋ยวรอใช่
โอเค
เอาให้ไวนะ
ได้ครับพี่
ได้
ถ้าช้าไปเดี๋ยวภาพนิ่งจัดไปเลย
ช่วงที่ทีมงานกำลังเตรียมโน้ตบุ๊กเดี๋ยวนำเสนอของอุ้มด้วย
ครับ
อ่ะมา
ของอุ้มก็จะเกี่ยวกับฮาโลวีนเหมือนกันนะคะแต่เป็นเรื่องราวไอเดียการแต่งหน้า
ค่ะ เออ
ครับ
ทำยังไงที่จะไปปาร์ตี้แล้วเรารู้สึกว่าเฮ้ยเรามาปาร์ตี้ในวันฮาโลว
เฮ้ยจริงเหรีอ
นติดตามชมได้ไอเซิร์ชช่วงหน้าค่ะ